ได้มีความหวัง ชาร์จแบตหัวใจคืนความสดใสร่วมทางเข็มทิศชีวิตเลื่อนลางได้พบเส้นทางเพราะเธอ เธอที่ทำให้ใจ เสียคำว่ารัก รักฉันรักตั้งแต่ แรกเจอ เพิ่งรู้คำว่าคิดถึง วันที่ห่างเธอ ใจไม่เคยพร่ำเพ้อ อย่างนี้ เพราะพรหมลิขิต หรือวาสนา นำพามาเจอคนดี รางวัลจากฟ้า ล้ำค่ากว่าเพชรมณีคือลมหายใจที่มีเธอคนนี้ ที่ฉันรอ คอย เพราะพรหมลิขิต หรือวาสนา นำพามาเจอคนดี รางวัลจากฟ้า ล้ำค่ากว่าเพชรมณีคือลมหายใจที่มีเธอคนนี้ ที่ฉันรอ คอย
รางวัลจากฟ้านะครับบทเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับรับใช้พี่น้องชาวโป่งนวลชาวน้ำรอบลานสักชาวนครสวรรค์หนองกระโดนนะครับบทเพลงที่ถูกขอมานะครับทางด้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคุณแม่ย้อยโทรไปบอกว่าขอเพลงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดตามคำแนะนำนะครับบทเพลงของ Big Ass นะครับ พรหมลิขิตนั่นเองนะครับช่วงนี้ครับ
เมื่อมองบนฟ้าไกล ต้องมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอนั้นแล้วใจมาเจอกับฉัน มีคนเป็นร้อยคนจึงไว้เหตุผลจริงๆที่เราจะกันจากคนไม่เชื่ออะไร สุดท้ายก็ได้ ได้ทำตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้ไหม โปรดอย่าทำให้เราเป็นพลาดให้เรารักกัน นานๆที่จนวันตาย มอง ฉันพร้อมไหม ซ้อมซ้อม มือกองลมหายใจ คนมีอีกตั้งหลายคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน จะเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้ ทำตัวเองให้เธอ ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม หมดจะทำให้เรามันพา ให้เรารักกัน นานๆฉันจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม โอ้ ฉันขอได้ไหม
ตามคำแนะนำนะครับสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับให้เกียรติ บทเพลงธรรมชาติโหดนะครับบทเพลงของคุณฝนธนสุนทรครับช่วงนี้กับแม่ย้อยขอมานะครับ บทเพลงที่ ถูกแนะนำนะครับถูกขอโดยคณะเจ้าภาพนะครับช่วงนี้ครับท่านผู้มีเกียรติครับ
มองหน้าใจ ฟ้าดินเหมือนแกล้งสาบแช่งชาวนา สงสารบิดอนมารดา กู้เงินเขามา น้ำตาท่านริน โอ้ โอ้โอ้ความหวัง รักที่จริงจัง ก็มันลา
ก็เลยชวนเขามาเที่ยวหาไหม
อกหักอะหนีมาพักใจ
เอออ๋อ
แบบมาหาเพื่อนมาหาเหนือมาหาไอซ์มาหาเพื่อนๆที่นครสวรรค์มาคุยกันมาให้กำลังใจกันเพราะว่าตกอยู่ในสถานะเดียวกัน <laughs>
ก็ชวนมา
แล้วตอนนั้นเหนือทำงานพิเศษอยู่เนาะ
ใช่ชวนมาก็ไม่ได้ไปไหนอยู่หลังร้านมาช่วยที่ร้านทำงานครับช่วยเขา
ท่วมแล้วท่วมอีกคนรักก็ปี จะคิดโบยบิน ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมากเกินไป ข้าก็ตายทั่วดิน ขาดผล ประโยชน์จากน้ำครอบครัวของข้าก็แทบจะไม่มี ทั้งจนทั้งเจ็บ เหมือนโดนตอกเล็บ เมื่อมองพื้นดิน สู้กับสันทำมา ทางดงพงป่า ปากกาลงดิน นี่สิ้นรุงรัง ต้นบางดอกบางเพราะผู้เขามา กิน ช่วยไม่ได้ จำนองเท่าขาดเท่าแก่มาวัด ยึดธรรมมาสิคืน ย้ายแล้วย้ายอีก จำต้องหลีกเพราะผู้นี้ยืนสิ่ง บุก ป่าต่อไป ทางดงพงใหม่ ก็เพื่ออาศัยทำกิน อยากเกิดมาจน แม้พวกเราบนก็ไม่มีคนเขาได้
อาจจะไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศนะครับ แต่ถูกแนะนำมานะครับจากทางด้าน คณะเจ้าภาพนะครับคุณแม่ย้อยนั่นเองนะครับช่วงนี้นำเสนอให้ได้รับฟังทั้งสองเพลงที่ขอมานะครับไม่ว่าจะเป็นพรหมลิขิตและ ธรรมชาติโหดนะครับท่านผู้มีเกียรติครับ ศิลปินจาก Workpoint นะครับโปรโมชั่น Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม นะครับให้ท่านได้พบกับศิลปินท่านนี้ครับ วันนี้เดินทางมาร่วม แสดงความยินดีกับน้องณัตยาและน้อง Narakorn ด้วยนะฮะ
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่อ เจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คืนกันลองหักสองคนโลดตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอา อายบ่สมน้องก็คือ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไม่นอได้ เฮ็ดที่ปานได้ เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนหายอนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองยามสาวก็บ่อยากได้ หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยิน บ่ เป็นจังใดนอกความหักปากถือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ สวัสดีครับ อายเป็นทำได้แค่ รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจ พังสั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงาเจ้าก็เขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่างฉันจึงก่ออยู่ที่นา เบิ่งแค่ยามผ่านไป บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดาวก็ดับใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนหายอนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองยามเศร้าก็บ่อยากได้ หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ลองได้ช่วยกันบ่แม่นมาวัด อีกที เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบอกเคยมองยามเศร้าก็ บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยิน รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง เสียงตบมือเบาๆให้หน้ากากทุเรียนสักครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหโปรโมตตัวเองเลยนะฮะหน้ากากทุเรียน
ครับ ขอบคุณเสียง
กิจการ์ดด้วย
ครับผม อ่ารู้สึกดีใจเหลือเกินที่มารับใช้พี่น้อง
ครับ
บ้านโป่งนวลเนาะ
ฮะ
ครับเขาว่าคนโป่งนวลเป็นคนจิตใจดี หน้าตาก็ดีด้วย
ครับชาวน้ำรอบลานสัก
ครับผม
คราวนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวโน่นหนองก็โดน
อ๋อ
นครสวรรค์บ้านเรา
อ๋อหนองโดนเนาะหนองก็โดนเนาะโอ้ขอบคุณพี่ชายด้วย
ขอบคุณ
ครับ
น้องชายดีกว่าน้องชาย
อ๋อน้องชายอ้าวให้หน้ากากทุเรียนหน้ากากทุเรียนจะกินยังไงอะเนี่ย
ถอดหน้ากากครับ
ถอดเลยไหม
ถอดเลย
รู้ไหมว่าใครอยู่อยู่ภายใต้หน้ากากนี้
โอ้โหอยากรู้จังเลยอะ
รู้ไหมพี่รู้ไหม
ยอดรักแน่ๆเลย
เออ ไม่ใช่
สายัน
เอ้ยไม่ใช่
สันติ
เออ ไปกันใหญ่แล้ว
อ้าวใครเราอยากรู้
อ่าอยากอยากรู้ไหมพี่
อื มเออ
ไม่อยากรู้เออ
<laughs> อ่ะถอดก่อนมันจะกินยังไงล่ะ
เออมันจะกินยังไงเนาะพี่ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถอดน้องเขารอนานครับน้อง
เอารอนานนะ
ครับ
อ่ะสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเกรงใจเกรงใจนะฮะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแก้วดีกว่าเนาะช่วงนี้หน้ากากทุเรียนไม่ค่อยสบาย
เปลี่ยนแก้ว เปลี่ยนแก้วเปลี่ยนแก้วด้วยนะฮะโอ้โห โอ้โหเฮ้ย แหมรสนิยมสูงนะฮะ
ครับ แขกจะได้ไม่ต้องรอนาน
ฝากฝากฝากแดนเซอร์ไว้ก่อนแล้วก็ถอดหน้ากากอ่าโอเค
อ๋ออ่ะอันนี้หนูอ่ะ
โอเคครับผัวเมียช่วยทำมาหากินนะฮะ
<laughs>
อ่ะสักนิดหนึ่ง
ถอดเลยเนาะ
ครับ
ใครเนาะ ตัวจริงหล่อไหมครับหล่อไหม
โอ้ ให้มึงรีบกินแล้วรีบใส่ดีกว่าวะ
เอาทำไมอ่ะ
หุ่นเธอเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ทำไมหรอ
ก่อนจะมาร้องเพลงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กี่เม็ด
ไม่ได้ดูดยาบ้ามา
ไม่มีไม่มีไม่มีเนาะอ่ะสนิทสนิท
ไม่มีไม่มีสักนิดนึงเนาะอ่ะ
ครับ
ขอบคุณเมียสุดที่
รักในหลวงห่วงลูกหลานช่วยกันต้านยาเสพติดนะครับ
ถูกต้องครับผม
ยาบ้าคนกินตายนะฮะ
ตายแน่นอน
คนขายร้องเพลงอยู่ฮะ
ไม่ได้ขาย
อ่ะอ่ะสนิทหนึ่งสนิทหนึ่งฮะ
สักนิดหนึ่งเนาะ
แก้วเดียวก็พอ
ขออีกสักแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
เฮ้ยจริงๆเลยมาก็ใครแล้วเนี่ย
อืม อ๋อวันนี้มากับภรรยาสุดสวยของหน้ากากทุเรียนเอง
อุ้ยตายหาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
สาวๆแถวนี้ก็อกหักเป็นแถวสิครับจะไปพูดอะไรอย่างนี้ล่ะ
อ๋อเหรอโอ้ก็มาจริงๆอะเมียมาด้วย
มีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
โอ้ตายหาแล้วขอดูขอดูมาขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มามาเมียจ๋า กับเมียสุดที่รักของหน้ากากทุเรียน
ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนหนู ชีวิตตกขีดแดงหมดแรงจะสู้ไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไง ที่มาที่พี่คงไม่รู้ ที่หนูเคยอยู่มันเจ็บแค่ไหน หนูคือแม่สีเรือนที่โดนดอกกายจำต้องมามาอายเลิกเลื่อนเลื่อนลอยหนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูน้ำพริกปลาทูของหนูมันกลาย หนูร้องไห้ออกมาใช่ว่าสำออยเข้าใจหนูหน่อยหนูโดนผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงพี่น่า จะรู้ น้ำตามันละตกใน ท่วมหัวใจอยู่ที่มาจีบหนู รักจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนใครว่าหนูสวยขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
โอ้ยพวกแกก็ชอบของแปลกเนี่ย
ของสวยของน่ารัก
ของสวยอ๋อ
หนูโดนผัวทิ้งเขาไม่เอาหนูน้ำพริกปลาทูของหนูมันกลาย หนูร้องไห้ออกมาใช่ว่าสำออดเข้าใจหนูหน่อยหนูโดนผัวทิ้ง ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง เจ็บจริงไรจริงที่น่าจะรู้ น้ำตามันละตกในท่วมหัวใจอยู่ที่มาจีบน้อง รักจริงหรือเปล่าน้ำตามันละตกใน ท่วมหัวใจอยู่ที่มาจีบน้อง รักจริงหรือเปล่า แหม เห็นสาวๆไม่ได้มึงนี่แหม พูดแล้วของขึ้น ขอบคุณค่ะใครปรบ้มือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะจ๊ะ
โอ หกตัวรวด
งวดละตัว
โอ้ จะไปในดังอะไร
เฮ้ย
ไม่ได้ตังค์อะสิเอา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 
หอบเลยหัวหน้า
หอบเลย
อยากจะกินอะไรชื่นใจสักแก้ว
เป๊ปซี่ดิ สะ <laughs> เสียเขา
เบียร์
อ๋อจะกินเบียร์สดเหรอฮะ
อยากกินเบียร์สักแก้วนึงจะมีใครใจดีไหมคะเนี่ย
ก็อย่างที่บอกไปไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา
จ้า
เอาสตังค์ร้อยหกสิบไปแลกเข้ามา
แม่
โอ้โห ก็เห็น
หัวหน้าดูแลสงสัยจะไม่มีอะ
เออ ตามยถากรรมฮะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เลย
ขอบคุณครับ อือหือ
ขอบคุณสาวเชียร์เบียร์ด้วยอีหนูข้างหลังไม่ต้องเดินมาบ่อยนะ
ทำไมอ่ะ
บังความสวยพี่
โอ้โห
โอ้โห
เอาผัว เอาผัวผัวสามีช่วยดิครับสามีช่วยด้วยดิครับหลายแก้ว ไม่ให้ไม่ให้โอ้โห
แม่บอกต้องกินให้เห็นด้วยคุณแม่จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะคุณแม่มีลูกชายไหมคะเนี่ย
ค่ะ สอง
มี
สองคน
หวัดดีแม่ผัว
ผัวมันยืนอยู่นี่แหม เอ้า ทำไงอ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะ
นิดนึงเนาะ
ค่ะ
แม่บังคับซะด้วยโอ้โหสงสัยโซดาจะหมด
ชนแก้วผัวเมีย
มึงกินแล้วมึงเทใส่กูเนี่ย
<laughs> โอ้โหตายหาแล้ว
นี่นี่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณอยังสูงเลย เอามองหน้า
แล้วมึงรักเบียร์กูกินได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ โอ้โหหัวหน้า
จ๋า
จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้จบเลยวันนี้จบ
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตะกี้หนูแวะหาหมอมา
เหรอครับ
ค่ะ
ว่ายังไงคุณหมอว่าไง
คุณหมอบอกว่าเป็นกล่องเสียงอักเสบตอนนี้งานชุกจัด
กล่องเสียง
กล่องเสียงอักเสบกินน้ำแข็งไม่ได้
หมอบอกให้ห้ามกิน
ห้ามกิน
กินไปแล้วทำไงครับ
โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ จะล้วงอะไรออกมาอีกอะ
ก็แวะโรงพยาบาลร้านสักมาเนี่ย
หมอให้ยามาด้วย
จ้า
โอเคโอ้โห อะไรของเธอ
ก็เขาให้ขวดนี้มา
อ่ะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งเดี๋ยวฟังเพลงต่อน้องตั๊กแตนก็ขอเพลงมา โอ้ยไม่แปลกใจเลยทำไมกูไม่ค่อยมีงานแถวนี้
ทำไมคะ
มึงยัดหาอย่างนี้ไม่มีใครกล้าหาหรอกเนี่ย
ไอ้ กินจริงที่ไหนล่ะ
น้องตะกแตนคุณหลานคุณหลานคนเล็ก
จ้ะ
หลานไม่ย้อยขอมาอ่ะมอบให้เลยครับช่วงนี้ครับม
เข้าใจขอซะด้วย ลำไยหอยทองคำ
ไหทองคำค่ะ
เขาแค่ผู้สาวขาดเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรและปากกาสิเขียนยังได้ยืมโม การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้าสอบสอบมันได้ยังบ่แต่บ่หูอะวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด จ้า เพียงแค่จอกแม่ซ้ำเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง อะ หัวไอมีเขาน้องก็สิบอกพอใจว่าอาจสิไป แต่ว่าน้องขอสแตนบายซ้ำเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเจอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บอกบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอก็เลิกกันแน่เธอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบอกบ่ฮู้ว่าอายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ได้แต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นนะจะติดจังใดดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนายซ้ำเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเจอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อโกดกันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเราเลิกกันแน่เธอผู้สาวขาเลาะ ซ้ำเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเราเลิกกันแน่เธอผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอาย จ้ะผู้สาวขาเลาะ สีสำอายบ่
เสียงปรบมือคือกำลังใจ ใหม่ล่าสุดผ่านไปฟังเพลงเก่าสุดล่ากันต่อครับช่วงนี้ครับ
ล่าสุดจ้ะ
ตามมันสัญญาที่ว่ากันไว้ขายข้าวเมื่อไร จะได้แต่งงาน วิมานที่มา ทลายแหลกลานเพราะมีเหตุการณ์ทุกไม่บรรเทา กอดเข่าควรคิดชีวิตชาวนาเสี่ยงโชคชะตาทุกใจไม่เบาฟ้าดินไม่ช่วยต้องช่วยซบเซาปีแล้วปีเรา มองหมดไป ปีก่อนน้ำท่วมเงินรวม